Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับสินเชื่อใบแจ้งหนี้หรือว่า Invoice Factoring ค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเอกสารใบแจ้งหนี้หรือว่า Invoice กันก่อนค่ะ สำหรับใบแจ้งหนี้หรือว่า Invoice นะคะ เป็นเอกสารที่ผู้ประกอบการต้องแสดงราคาหรือจำนวนเงินที่ต้องชำระจากรายการสินค้าหรือการบริการค่ะ หรือจำนวนยอดหนี้ที่ต้องชำระนะคะ และรวมถึงวันครบกำหนดการชำระเงินหรือว่าชำระยอดหนี้ให้แก่ลูกค้าหรือว่าผู้ที่ได้รับบริการนะคะ ให้ได้รับทราบค่ะ โดยเมื่อออกใบแจ้งหนี้สำหรับผู้ประกอบการนะคะ จะทำให้มีช่องว่างหรือว่าขาดรอยต่อในช่วงเวลาที่จะเอาเงินสดหรือว่ายอดหนี้เนี้ยน่ะมาช่วยในการหมุนเวียนหรือว่าในการขับเคลื่อนธุรกิจนะคะ หรือเข้าใจง่ายๆคือว่าเป็นการขาดสภาพคล่องในการทำธุรกิจค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ธุรกิจของผู้ประกอบการนะคะ เกิดการติดขัด แล้วยิ่งเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินในการขายสินค้า หรือว่าการบริการมาเป็นต้นทุนในการทำธุรกิจในแต่ละช่วงเวลานะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ย สินเชื่อใบแจ้งหนี้หรือว่า Invoice Factoring เปรียบเหมือนตัวช่วยที่ทำให้ธุรกิจมีเงินมาหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจ หรือว่าเพิ่มสภาพคล่องในการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ โดยจะทำให้มีเงินจากการขายสินค้าหรือว่าการบริการที่เร็วขึ้นนะคะ แล้วนะคะก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะนำใบแจ้งหนี้หรือว่า Invoice ที่ออกให้กับคู่ค้าก็คือลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการนะคะ มายื่นขายให้กับ Factoring ซึ่งเป็น Factoring ที่เปิดให้บริการสินเชื่อใบแจ้งหนี้ค่ะ โดยลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการของผู้ประกอบการนะคะ ก็จะนำเงินหรือว่ายอดหนี้ของใบแจ้งหนี้ไปจ่ายให้กับ Factoring ค่ะ เกิดกรณีของทางคู่ค้านะคะ ก็คือลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการนะคะ ไม่ชำระยอดหนี้ ทางผู้ประกอบการนะคะ ก็ต้องชำระยอดหนี้นั้นให้แก่ Factoring ที่เปิดให้บริการสินเชื่อใบแจ้งหนี้ แล้วก็อาจจะมีอัตราดอกเบี้ยด้วยค่ะ ส่วนนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Leceipt ดอท คอม